สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี
AIA จัดงานสัมมนา แน่ใจหรือเกษียณแล้วเงินพอใช้ จ่ายสินไหมมหาอุทกภัยปี 2554 กว่า 4 แสนล้านบาทจบแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันเป็นประจำนะคะ เป็นกับรายการประกันวันนี้นั่นเองค่ะ อยู่กับดิฉันนะคะ พันธิพาจารุสัมพันธ์กนก และคุณอนุสรณ์ชิมเพชรนะคะ ผู้สื่อข่าวสายประกันหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ค่ะ แน่นอนค่ะ เจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้ค่ะ ความเคลื่อนไหวในแวดวงของประกันนะทั้งประกันภัยแล้วก็ประกันชีวิตเนี่ยมีมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเลย แต่ว่าในช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ ตามทันกระแสต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เป็นกระแสมากอยู่ทีเดียวนะคะสำหรับในเรื่องของกรมธรรม์เถื่อน
ครับ ครับก็เลยกรมธรรม์ปลอมก็วันนี้
ใช่
ลุกดูพิธีกรวันนี้ก็จะดูเถื่อนๆหน่อยก็ให้เข้ากับสภาวะ เหตุการณ์
เถื่อน
ครับเข้าสภาวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาบอกว่ามีผู้เสียหายค่ะ เป็นผู้หญิงเขาบอกว่ามีการต่อประกันแต่ว่าทีนี้เนี่ยในเรื่องของประกันหมดอายุเนี่ยเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจเนาะถ้าเกิดว่าใกล้ๆต้องรอให้มันใกล้ๆก่อนแหละ
ครับ ครับ
เราถึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสมควรที่จะได้รับในเรื่องตรงนี้แล้ว
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็มีบริษัทโบรกเกอร์บริษัทหนึ่งโทรเข้ามาผู้เสียหายค่ะ
ครับ
เขาบอกว่ามีการโทรเข้ามาแล้วก็รู้ทุกอย่างเลยนะในเรื่องของ ตัวเลขถังรถ
ครับตัวถังรถ
รวม ไปถึงบริษัทเก่าที่ทำอยู่เรื่องของเบอร์โทรศัพท์
ครับ
รวมไปถึงกรมธรรม์อันเก่า
ครับ
ที่ทำอยู่ว่าเป็นโปรโมชั่นไหนเป็นแบบไหน แต่ทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าก็ต่อไปก็มีการจ่ายเงินในเรื่องของเบี้ยประกันภัยไปแต่ว่าตอนที่
ครับ ครับ
เหมือนกับว่าเป็นมิจฉาชีพเนี่ยโทรเข้ามาเขาก็บอกว่าโอเคเนี่ยคุณไปสามารถตรวจสอบก่อนได้เลยนะว่าเนี่ยเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะไลเซนส์ใช่ไหม
ครับ มีลายเส้นมีที่อยู่ของบริษัทเรียบร้อยแต่ในความเป็นจริงก็คือผู้เสียหายอาจจะไม่ได้ไปเช็คตรวจสอบอย่างจริงจังว่าจะมีหรือไม่มีกันแน่ครับ
ใช่ ใช่ ก็เลยปล่อยปละละเลยไปในเรื่องนี้ แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นในเรื่องของมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ครับ
ก็โทรเข้าไปในที่ของบริษัทประกันภัย
ครับ
นั่นก็คือวิริยะประกันภัย โทรเข้าไปทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทาง call center เนี่ยก็บอกว่าคุณเนี่ยไม่ได้ต่อกรมธรรม์กับเขานะ
ใช่ก็ไม่มีเลขทะเบียนของในกรมธรรม์ของบริษัทเราก็แต่ว่าเขาก็ยังส่งพนักงานเคลมเข้าไปดูแลว่า
ใช่
ไปดูก่อนแล้วก็มาค่อยเช็คเหตุการณ์อาจจะมีการข้อมูลผิดพลาดแต่ในที่สุดแล้วก็ไม่ได้ทำกับบริษัทวิริยะประกันภัยก็เลยมีการโทรเข้าไปบริษัททางโบรกเกอร์ดังกล่าวโบรกเกอร์เถื่อนผมเรียกว่าโบรกเกอร์เถื่อนก็สุดท้าย
ใช่ค่ะ อืม อืม อือหือ ใช่
ก็ยังมีการคุยและยังมีการไปโวยวายกับบริษัทวิริยะด้วยก็เหตุการณ์ก็จะทำให้เกิดการมีการฟ้องร้องและทำให้มีผู้เสียหายผมว่า
อืม ค่ะ
ก็หลายสิบคนแต่ว่ามีคนทำประกันไปแล้วในบริษัทนี้ถึงเกือบ200คนมูลค่าความเสียหายเกือบ5ล้านบาทคือไม่ได้แค่เสียหายแค่ผู้เอาประกันแล้วก็จะมีบริษัทโบรกเกอร์ที่ชื่อคล้ายๆกันด้วยก็ทำให้มีการรวมตัวเพื่อมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยสำหรับบริษัทโบรกเกอร์ที่เหมือนกับว่ามีชื่อคล้ายกันบอกในเรื่องของมิจฉาชีพก่อนละกันชื่อของบริษัทมิจฉาชีพเนี่ยนั่นก็คือ
ครับ
Big Sure Group
ครับ
แต่ว่าทางผู้ที่เสียหายหรือว่าบริษัทโบรกเกอร์ที่มีตัวตนจริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามีชื่อว่าบริษัท
ครับ
Big Insurance Broker จำกัดชื่อมันก็เลยคล้ายคลึงกันทีนี้เนี่ยทางคุณอนันต์
ครับ
เตชนาสินนะคะซึ่งเป็นกรรมการบริษัทของบริษัท Big Insurance Broker จำกัดเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าได้รับโทรศัพท์จากทางคปภ.ก็เลยบอกว่าเหมือนกับมีการโกงกันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยผู้ที่เสียหายเนี่ยทำไมถึงมีการฟ้องร้องเขาเพราะว่าทางกรรมการบริษัทของ
ครับ ครับ
Big Insurance Broker เนี่ยก็ได้มีการติดต่อไปทางคุณผู้เสียหายคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยบอกว่าทำไมถึงมาฟ้องเขาเขายังไม่เคยรู้จักกันเลยเกิดอะไรขึ้นแต่
ครับ ก็ในส่วนนี้ที่ผมทราบมาว่าคือมีการร้องเรียนไปทางสคบด้วยทางสคบก็ได้มีการเช็ค
ใช่
ตรวจสอบบริษัทจดทะเบียนของบริษัทประกันแต่สรุปว่าคือไม่มีบริษัทชื่อว่าบิ๊กนี้อยู่แต่ว่ามีชื่อคล้ายๆกันคือ
ค่ะ ใช่
Big Insurance Broker ก็คือก็กลายเป็นว่าสคบก็คิดว่าบริษัทนี้โกงแต่ความจริงบริษัทนั้นไม่มีตัวตนอยู่แล้วไม่มี license ก็ทำให้กลายว่าสคบก็คิดบริษัทนี้ทั้งที่ไม่ตรงกันเลยแต่ชื่อคล้ายๆกัน
อืม อือหือ อืม ใช่ ค่ะ อืม อืม
ก็กลายว่า ทางผู้เสียหายนี่ก็บอกว่าไม่ได้ฟ้องทางสคบเนี่ยเป็นคนดำเนินเรื่องการ
อืม ใช่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทของมิจฉาชีพเนี่ยเคยมีเหมือนว่าเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วแล้วก็มีการเปิดบริษัทแต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อนี้มาก่อนก็คือใช้ชื่อว่า
ครับ ครับ ครับ
The Car Insure แล้วก็ตอนนั้นใช่เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีการปิดบริษัทไป
กรุ๊ปครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเปิดบริษัทขึ้นมาใหม่อีกก็เลยใช้ชื่อใหม่ค่ะว่า Big Insure Group โดยจดในนามของบุคคลนั่นเองก่อนที่ภายหลังเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนมาเป็นจดเป็นแบบนิติบุคคล
ครับ ครับ
ในชื่อ Big Sure Group ค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยไม่มีใบอนุญาตการขายประกันตามระเบียบของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.ซึ่งอย่างที่คุณอนุสรณ์บอกไปค่ะว่ามีผู้ที่หลงเชื่อแล้วแล้วก็ต่อในเรื่องของเบี้ยประกันตรงนี้เนี่ยต่อกรมธรรม์ไปเนี่ยถึง200รายแล้ว
ครับ ครับ ครับในส่วนนี้คือว่าคือคนที่เป็นสามีเนี่ยไม่มีคือโดนเพิกถอนจากบริษัทวิริยะไปแล้วคือได้มีการตั้งแต่เพิกถอนอนุญาตตัวแทนของบริษัทวิริยะประกันภัยตั้งแต่ปี 2548 คือเคยเป็นพนักงานตัวแทนของวิริยะอยู่แต่ทางภรรยาเนี่ยยังมี
ค่ะ อืมค่ะ อืม
license ในการขายประกันคือถือในหน้าบุคคลธรรมดาอยู่
อือหือ
ก็คือสามารถเข้าไปเช็คได้ว่ายังมี ยังขายได้อยู่แต่การขายออกมาเนี่ยเป็นกรมธรรม์เถื่อนก็คือมีการปั๊มตาของวิริยะแล้วก็มีการปั๊มตาของบริษัท
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
Insure Broker
ค่ะ
Group ครับ
เออเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องเหมือนกับว่าอยู่ที่คนที่เขาเรียกว่าอะไรนะทำธุรกรรมด้วยอย่างพวกเราอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะต้องตรวจสอบให้ดีค่ะในเรื่องของใบเสร็จแต่ว่าผู้ที่เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องของใบเสร็จรับเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้จ่ายผ่านทางโอนธนาคารนะมาเจอกันแต่ว่าคนที่มาเนี่ยเป็นทาง
ครับ
Messenger มาแต่ว่าในเรื่องของใบเสร็จเนี่ยเขาบอกว่ามีในเรื่องของโลโก้ของทางวิริยะด้วยแล้วก็มีโลโก้ของทางบริษัทที่เป็นมิจฉาชีพนี้ด้วยมันก็เลยยากในเรื่องของจะตรวจสอบอะไรอย่างนี้นิดนึง
ครับ ครับ ครับก็ส่วนที่จะเป็นของคนสามีก็คนที่เป็นสามีก็คือนายชลธีมนตรีโชคก็คือที่ผ่านมาก็คือทางโดนคปภ.ยกเลิกใบอนุญาตโดยมีลูกค้าเสียหายถึง7รายโดยไม่ระบุการค่าเบี้ยประกันภัย
อืม ค่ะ
ก็คือโดนยกเลิกไปแล้วในตั้งแต่ปีนั้นแล้วก็ปี
อืม
2518 ที่ผมกล่าวมาก็คือวิริยะก็ไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกันอีกเลยแต่กลับกลายว่ามีการขายกรมธรรม์แต่ว่าคือถ้าเหตุไม่เกิดก็ไม่มีใครรู้ว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทเถื่อน
ค่ะ อือหือ ใช่ อืม
คือถ้าย้อนอดีตตั้งแต่สมัยเดอะคลายอินชัวร์กรุ๊ป ก็มีการที่ มีการตอบการภัยของบริษัทสินมั่นคงก็มีลูกค้าที่มาร้องเรียนในอดีตอยู่แล้วก็ทำให้มีการปิดออกไปก็คือว่ากลายว่ามีการต่อประกันไปแล้วคือเป็นเรื่องเดิมๆแต่ว่า
อื ม ค่ะ อือหือ
เรื่องเดิมๆที่เคยทำมาแล้วในอดีตก็คือมีการทำกรมธรรม์ปลอมเกิดขึ้นแต่เพียงแค่เปลี่ยนแล้วมาเปลี่ยนชื่อก็คือว่ายังวงวนเดิมๆแต่ถามว่าทำไมถึงการตรวจสอบการเอาผิดนี่คือมันเหมือนยังเพิกเฉ
อืม ใช่ อืม อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่
ยอยู่ทางคปภ. ก็ เรื่องนี้ผมว่าไม่ได้เพิ่งเกิด
อืม
คือการร้องเรียนเนี่ยมันเกิดตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายนอยู่แล้วทาง Big Insurance Broker เนี่ยมีการออกมาแถลงข่าวในทางผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่าน Facebook ก็ มีผู้เสียหายตั้งแต่ประมาณ2เดือนที่แล้วคือ
โอ
19 พฤศจิกายนคือถ้าไม่มีผู้เสียหายที่มาถึงขนาดว่ารวมตัวกันไปฟ้องร้องเรื่องก็ไม่เกิด
้ ค่ะ อือหืออืม
ถามว่าในการเข้าไปร้องเรียนขอพก็คือทาง Big Insurance Broker เนี่ย
อืม ค่ะ
ที่ผู้เสียที่คือเสียหายคือเป็นแพะ
อืมอืม
เนี่ยก็มีการ มีหลักฐานเอกสารมีผู้ร้องเรียนเข้าไปแล้วก็มีการร้องเรียนทางคปภ.คปภ.ก็เรียกเข้าไปคุยว่ามีความเสียหายอย่างไรมีคนผิดกี่คนแต่พอเริ่มผ่านมา2เดือนคือบริษัทนี้ทุกวันนี้ก็ยังทำงานกันอยู่
อือหือ ค่ะ อืม อืม ใช
คือ่ทำงานคือเป็นระบบว่า คือเหมือนบริษัทโบรกเกอร์จริงๆก็คือมีการ telesales คือมีการโทรเข้าไปหาลูกค้าแล้วมีการรับ
อืม
inbound แล้วมีการขายประกันคือเป็นกิจจลักษณะคือเป็นตึกแถว
อืม อ่า
คือไม่ใช่ว่าทำกันเล่นๆทำกันจริงจัง
อืมจริงจังก็คือมีพนักงานจริงจังเลยเออแต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยเราตรวจสอบยากถ้าสมมติว่าอย่างตัวเราเนี้ยประกันหมดในเรื่องของประกันหมดจะทำยังไงดี
ครับ คือในส่วนนี้คือว่าคือพรบเนี่ยบริษัทนี้คือจะมีการแถมซื้อประกันแถมพรบแล้วก็ซื้อให้เบี้ยประกันที่ถูกกว่าที่ขายตามหลักอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อือหือ
แต่ในการตรวจสอบเนี่ยเขาจะให้พรบมาก่อนแต่ว่าหนังสือของสัญญาของบริษัทอย่างเช่นยกตัวอย่างที่ผู้เสียหายคือวิริยะประกันภัยเนี่ย
ค่ะ
คือมันต้องมีตัวหนังสือของกรมธรรม์ที่ให้มาด้วยแต่พอมาสอบถามในส่วนของ
อืมอืมอืม
ตัวสัญญาของ
ผู้เสียหายอืมฮึ
สัญญาของประกันเนี่ยไม่มีเอกสารให้เพราะการทำเอกสารนี่คือเอกสารปลอมแต่ว่าใบเสร็จเนี่ยใบเสร็จก็คือปั๊มตาของ
อืม
Big Insure Group
อืมอื
ครับ
ในเรื่องนี้ก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะในเรื่องของแบบนี้
ครับ แล้วส่วนที่จะเสริมในส่วนของที่มีการที่มี สามารถทำว่าทำไมถึงรู้เบอร์ลูกค้าทำไมรู้ของกรมธรรม์คือปกติคือผมต้องย้อนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่10
อ่าใช่
ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้วด้วยคือมันจะมีการซื้อขายของกรมธรรม์อยู่แล้วคือไม่ใช่ซื้อขายกรมธรรม์ครับซื้อขายเบอร์ลูกค้าข้อมูลของลูกค้าส่วนใหญ่จะมันหลุดมาจากพวกทางไฟแนนซ์ทางบริษัทรถยนต์
โอ้โห ข้อมูลอืม อ๋อ
คืออย่างเช่นเราจะไปซื้อรถใหม่แล้วเข้าไปไฟแนนซ์เราต้องมีการก่อเอกสารแล้วส่วนใหญ่ปีแรกจะเป็นประกันฟรี
อืม อืมอืมอืม อืม
การนี้คือบุคคลภายในจะมีข้อมูลเนี้ยเอามาขายให้กับบริษัทโบรกเกอร์ต่างๆก็คือขายข้อมูลลูกค้าอย่างเช่น
อืม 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 อืม
บางทีเรายังงงว่าเอ้ยอยู่ดีทำไมเขารู้เบอร์เรารู้ว่า
ใช
มาซื้อขายประกันทั้งที่เราไม่เคยให้เบอร์กับใครอะไรอย่างนี้
่ อืม อืม
นั่นแหละครับคือมีการซื้อขายข้อมูลทุกวันนี้ก็ยังมีการซื้อขายข้อมูลกันอยู่ทางคปภ.ก็ไม่สามารถเข้าไปควบคุม
อืม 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 อืม
การความเชื่อความปลอดภัยของลูกค้า
ค่ะ
ก็คืออันนี้ก็ต้องมีกฎหมายเข้ามารองรับอีกทีหนึ่งการว่าคือข้อมูลของลูกค้าคุณต้องปกปิดไม่สามารถเอาไปขายต่อได้
อืม อืม อืม
แต่ว่าจะไปตรวจสอบยังไงเพราะว่าอยู่ในมือก็จะเราก็ไม่รู้ว่าเอาเบอร์เราจากไหนเพราะว่าอย่างลืมว่าทุกวันนี้ก็เราทำทั้งบัตรสินเชื่อทั้งบัตรเครดิตทั้งบัตร
ใช่ โอ้ยหลายอย่างเลย
ATM หลายอย่างเราก็ไม่รู้ว่า ไอ้ที่มันหลุดออกมาเนี่ยมาจากช่องทางไหนกันแน่
อืม ใช่แต่ว่าเอาง่ายๆดีกว่าอย่างผู้บริโภคเนี่ยจะมีวิธีการป้องกันยังไงบ้างในเรื่องของไม่ให้โดนฉ้อโกงแบบนี้
ก็คือเริ่มต้นจากพื้นฐานคืออย่าลืมว่าของถูกและของถูกและดีไม่มีในโลกคือไม่มีทางเป็นไปได้ที่ว่าเบี้ยประกันถูกและความคุ้มครองดีอย่างเช่นวิริยะเนี่ยเขาขายเบี้ยแพงอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
คือ 20,000 กว่าบาท
อืม
ชั้นหนึ่งอยู่ดีมาขายที่
อืม
15,000 เนี่ย
อ่าถูกมากเลย
ก็คือถือว่าถูกเพราะว่าวิริยะนี่คือผมมองว่าเป็นบริษัทที่มีการ service แล้วก็การรองรับหลังการขายเนี่ยดีแล้วก็เร็วก็อย่างเช่นที่อย่างเป็น
ค่ะ อืม
top five คือการบริการหลังการขายนี่ก็คือจะเป็นพวกกรุงเทพประกันภัยวิริยะภัยที่คืออันนี้ต้องยอมต้องเข้าใจว่าเบี้ยแพงแต่ว่าคือการระบบนี่การเกิดเหตุนี่รวดเร็วทันใจอันนี้คือต้องเช็คตัวเองก่อนว่าการซื้อกรมธรรม์หนึ่งใบเนี่ย
อืม อืม
เราก็ไม่สามารถที่จะไปเราต้องตรวจสอบก่อนว่าคุณมีใบอนุญาตไหมคือหลักฐานคือหลักฐานทุกอย่างก่อนที่เราจะจ่ายเงิน
อืม อืมหืม
หลักฐานทุกอย่างต้องมาพร้อมกันก่อน
อืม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 
ไม่งั้นก็เราจะเสียเงินเปล่าแล้วจะพอมีระเบิดเกิดปัญหาฟ้องร้องเกิดขึ้นเราก็จะเป็นผู้เสียเปรียบแล้วยิ่งที่การเสียเปรียบนี่คือการเสียคือคนเดียวเราไปฟ้องคนเดียวเนี่ย
ใช่ อืม โหยากเลยนะอืม
ยากเลยคือเรื่องก็จะ
เงียบไปเออ
ตีกบเงียบไปก็คือกลายเป็นว่าตำรวจบอกว่าอ๋อเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ
อืมแล้วทำไมมันต้องทำให้เป็นเรื่องปกติเราต้องแบบเนาะทำให้มันเป็นเรื่องไม่ปกตินะ
ครับก็อันนี้คือถ้านี่คือของวินาศภัยเพราะวินาศภัยเนี่ยมันจะเป็นปีต่อปีถ้าไม่เกิดเหตุเกิดเหตุเนี่ย
ใช่ อือหือ ค่ะ อือหือ
จะไม่มีการเคลมแต่ถ้าในฝ้าของประกันชีวิตเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ยังจะมีอดีตก็จะมีการตีตัวแทนโก
อืม
งเอา รับเบี้ยจากลูกค้ามาแล้วไม่ส่งเข้าบริษัท ก็คืออันเนี้ย
อืม
ตัวแทนเนี่ย ผิดแน่นอน แต่ว่าตัวแทนเนี่ยจะมีการเซ็นสัญญาในการค้ำประกัน
อืม ยังไง
ค้ำประกันก็คืออย่างเช่นหัวหน้าฝ่ายจะมีการค้ำประกันให้กับลูกน้องอย่างเช่นเบี้ยประกันเนี่ยไม่เข้าบริษัทหายไป2
ค่ะ อืมอืม
ล้าน
อ่า
บริษัทประกันก็ไล่บี้ตั้งแต่หัวหน้าสาขาหัวหน้าสาขาก็ไล่บี้คือ
ไล่ไปเรื่อยๆอ่า
ไล่ไปเรื่อยๆว่าเงินหายไปไหนคือจะมีการคุ้มครองอยู่ในส่วนหนึ่งแต่ว่า
อืม อือหือ
คืออย่างน้อยคือถ้าเราจ่ายเบี้ยไปแล้วเราก็ควรรับใบเสร็จคือต้องมีใบเสร็จคืออย่างเช่น
อืม
ก็มีบางบริษัทที่มีเกิดเหตุอย่างนี้ตัวแทนเชิดเงินลูกค้า
อืมอืมอืม
คือก็ด้วยความไว้ใจกันคือส่งเบี้ยมาตลอด
อืม ใช่ใช
ก็ไม่มีหลักฐานว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรไว้ใจคือจ่ายเบี้ยครบปีแต่ปรากฏว่าจ่ายเบี้ยไป10
่ อืม อืม
ปี
อืมไม่เคยเลยเออ
ไม่มีกรมธรรม์ ไม่เคยเลยไม่มีความคุ้มครองไม่มีกรมธรรม์แล้วก็จะไปเรียกร้องกับบริษัทประกันก็ลำบากเพราะว่าตัวแทนก็หนีไปแล้ว
อืม ใช่ อืมหายไปแล้วนะอ่ะก็รอดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงแล้วก็ที่สำคัญเลยตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออะไรเนาะ
ครับ ครับ หรือไม่ก็ โทรไปสายด่วนคปภ 1186ก็เข้าไปเช็คกันได้ว่า
ใช่
จริงไหมมีเลข
จริงไหมมีตัวตนอยู่จริงไหมเอออ่ะนี่ก็คือความเคลื่อนไหวค่ะในช่วงแรกของรายการประกันวันนี้นะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ครับ